ชายชาวมาเลเซียเปิดอาชีพใหม่ ผู้ร้ายให้เช่า แกล้งรับบทเป็นตัวร้ายให้ลูกค้านั้นได้เป็นฮีโร่ จงพิสูจน์ให้คู่รักของคุณรู้ว่าคุณนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ได้มีชายชาวมาเลเซียนะครับประกาศลั่นบนโซเชียลมีเดียหวังเปิดอาชีพอันชาญฉลาดของเขา โดยที่เขานั้นนะครับจะรับจ้างเป็นตัวร้าย หน้าที่หลักก็คือแกล้งคุกคามคู่รักของลูกค้าครับหรือคนที่ลูกค้าแอบชอบนั่นเอง ว่าง่ายๆก็คือรับบทเป็นผู้ร้ายแกล้งไปขู่แบบปลอมๆนั่นแหละเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่มาจ้างเขานั้น รับบทเป็นวีรบุรุษมาปราบนั่นเอง จะได้ประทับใจคู่รักหรือคนที่ลูกค้าแอบชอบ นี่ว่าซ่าน คุณผู้ชมครับเมื่อต้นมกราที่ผ่านมานี่แหละครับชายคนนี้ที่ชื่อว่า ShazaliSulaiman วัย ยี่สิบแปด ปีครับเขาก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับโซเชียลมีเดียของมาเลเซียเลย ด้วยการประกาศให้บริการที่ชื่อว่าผู้ร้ายให้เช่า ซึ่งจะทำให้ลูกค้านะครับที่มาใช้บริการนั้นได้แสดงความเป็นชาย และสร้างความประทับใจให้กับคู่รักของตน หรือคนที่แอบชอบแบบโรแมนติกกันเลยทีเดียว เนื่องจากตัวเขาเองนั้นนะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยมีผมยาวและสวมเสื้อผ้าเหมือนเด็กแว้นที่ไม่เรียบร้อยทำให้เขานั้นดูเหมือนสมาชิกแก๊งอะไรสักอย่างนั่นเอง สุไลมานครับได้รับแรงบันดาลใจจากตรงนี้นี่แหละมาเริ่มให้บริการโดยอาศัยรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเพื่อทำกำไรหารายได้กันไป แน่นอนครับว่าลูกค้านั้นก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม และลูกค้านั้นก็ยังสามารถกำหนดเวลาแล้วก็สถานที่ได้อีกด้วยครับว่าจะให้แกล้งลงมือที่ไหนตอนไหนดี เอาตามที่ลูกค้าสะดวกเลย สุไลมานนะครับซึ่งก็เป็นชายคนที่รับจ้างเป็นผู้ร้ายก็บอกครับว่านี่แหละมันจึงทำให้เหล่าลูกค้านั้นมีโอกาสที่จะได้เป็นฮีโร่หรืออัศวินที่เฉิดฉายยังไงล่ะ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับสุไลมานยังได้เขียนโพสต์ในโซเชียลมีเดียด้วยเพื่อโปรโมทบริการใหม่ของเขานั่นเองโดยเขียนแบบนี้ครับว่าคุณเหนื่อยไหมที่คู่รักของคุณคิดว่าคุณอ่อนแอโดยค่าธรรมเนียมที่สมเหตุสมผลเหล่านี้ผมสามารถช่วยคุณพิสูจน์ได้ว่าพวกเธอนั้นคิดผิดเพียงแค่คุณลูกค้านั้นบอกเวลาแล้วก็สถานที่มาแล้วผมจะไปรบกวนคู่รักของคุณให้คุณนั้นมีโอกาสก้าวเข้ามาเป็นฮีโร่และจงโค่นฉันลงซะ ซึ่งบริการผู้ร้ายให้เช่าของ ShazaliSulaiman คนนี้นะครับก็มีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยริงกิตหรือประมาณเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดบาทครับในวันธรรมดานะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงสุดสัปดาห์ครับก็จะคิดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบริงกิตหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองและเนื่องจากที่สุไลมานนั้นนะครับอาศัยอยู่ที่เมืองอิโปซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาแล้วถ้าหากลูกค้าเลือกสถานที่ที่อยู่นอกเมืองอิโปแล้วก็ลูกค้าก็จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มเติมให้กับสุไลมานด้วย สุไลมานครับเล่าถึงเคสล่าสุดที่เขาไปรับจ้างเป็นตัวร้ายมานะครับซึ่งก็ได้เกิดขึ้นที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งในเมืองอิโปสุไลมานก็เล่าว่าตอนที่แฟนของลูกค้าไปเข้าห้องน้ำผมแกล้งทำเป็นคุกคามแฟนของลูกค้าและเมื่อลูกค้ากลับมาลูกค้าก็ได้เผชิญหน้ากับผมเหมือนกับลูกค้านั้นเป็นฮีโร่ขี่ม้าขาวกันเลยทีเดียว อาชีพบริการอันเป็นเอกลักษณ์ของสุไลมานคนนี้นะครับก็ได้แมสไปในโซเชียลมีเดียของมาเลเซียกันเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมครับมันก็มีผู้คนที่แตกความรู้สึกแบ่งกันเป็นสองฝ่ายก็คือ กลุ่มที่ยกย่องสุไลมานว่าเป็นการคิดนอกกรอบแล้วก็มีความคิดที่น่าสนใจ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์เขาว่าอาจจะฝ่าฝืนกฎหมายโดยการคุกคามผู้คนก็ได้ ซึ่งสุไลมานนะครับก็ได้ตอบโต้คำวิจารณ์นี้โดยอธิบายว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงการแสดง เช่นเดียวกับมวยปล้ำนั่นแหละ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และผมก็ต้องรับบทเป็นผู้แพ้เพียงผู้เดียวอยู่แล้ว ตามเนื้องานของผม แต่ปัญหาตอนนี้ก็คืออ้าวในเมื่อมันแมสขนาดนี้แล้วเดี๋ยวคนก็จำหน้าจับทางกันได้หมดหรอก ซึ่งทางเจ้าตัวเองนะครับก็ไม่ได้ออกมาบอกรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ครับแต่ก็คงจะมีทักษะการปลอมตัวอยู่บ้างละมั้ง และอีกปัญหาหนึ่งก็คืออาชีพนี้มันอาจจะกระทบจิตใจของคู่รักของลูกค้าด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ อ่ะแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ